สวัสดีจ้า <laughs> วิ่งมาเลยนะคะ แม่จ๋า วิ่งมาเลยนะคะ วิ่งมาเลยนะคะ มาทานส่วนแบ่งนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ <laughs> สวัสดีตอนเช้าจ้า รีบมาทานนะคะ คุณแม่นะคะ รีบมาทานผลไม้หวานๆ นะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จ๋า ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ พ่อพระแม่พระทุกท่านเลยนะคะ ที่ท่านเข้ามาเมตตานะคะ ป้อนผลไม้คุณยายนะคะ ทำให้แม่มะลิเรานะคะ มีรูปร่างอ้วนท้วนนะคะ สมบูรณ์มากๆ เลยนะคะ คุณแม่จ๋า ขอให้บุญกุศลนะคะ นำพาให้คุณพ่อคุณแม่ใจดีทุกท่านนะคะ ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้ดั่งใจปรารถนานะคะ ไปไหนมาไหนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดนะคะ จากภัยอันตรายทุกประการเลยนะคะ สาธุ สาธุนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญนะคะ ให้กับคุณยายช้างทั้งสองเชือกด้วยนะคะ ฝากเมตตาคุณยายช้างทั้งสองเชือกด้วยจ้า <coughs> รักคุณยายทั้งสองเชือกนะคะ คุณแม่จ๋า ขอให้คุณแม่รักน้อยๆ นานๆ นะคะ ฝากเมตตาด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า มันคือไม่หยุดวะ